กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมคลิปวันนี้เราอยู่เกม Call of Duty Mobile และสำหรับหัวข้อของวันนี้ พี่ลิงก็จะมารีวิวปืน skin Legendary ตัวใหม่ล่าสุดของผมของปืน mx9 ก็มาดูก่อนว่า skin ของปืน mx9 ตัวใหม่นี้เนี่ย skin ของมันเนี่ยจะสวยงามมากขนาดไหนเพราะฉะนั้นเราไปดูกันเลย โดยสำหรับของรางวัลหลักเนี่ยก็แน่นอนอยู่แล้วผมก็คือปืน mx9 ในระดับ Legendary กระบอกใหม่ล่าสุด อือหือตัวปืนนี่บอกเลยว่า โอ้โห เอฟเฟกต์นี่อลังการมากๆเลยผมเป็นเหมือนกับตัวส่วนผสมของมังกรราวาผสมกับตัวปืนประกอบเข้าด้วยกัน ในส่วนของตัวละครประจำกล่องนี้ผม โอ้โห บอกเลยว่าใครที่เห็นครั้งแรกเนี่ย คิดเหมือนพี่ลิงเลยผม <laughs> ซับซีโร่ หรือสกอร์เปียนก็ได้นะ เพราะว่า อื้อหือ นี่มันหลุดมาจาก Mortal Kombat หรือเปล่าเนี่ย <laughs> บอกเลยว่าโคตรเท่ฝุดๆไปเลยนะ ในส่วนของรางวัลอื่นที่อยู่ภายในกล่องที่น่าสนใจผมก็จะมีพวก skin ของมีดอันใหม่ผม ก็บอกเลยว่า โอ้โห มีดนี้เรียบราวาเด็ดดวงมากก็เป็นอีกหนึ่ง skin ที่น่าเก็บมากๆเลยนะ ถัดมากับในส่วนของปืน skin รองของผม ก็จะมีตัวเรเนติ มีเอารอ มีพวกลายโดดล่อนนะผม มีลายรถอันใหม่ ตามมาด้วยในส่วนของตัว calling card ประจำปืนกระบอกนี้ก็บอกเลยว่า จระเข้พังงาดหรือจะเรียกว่ามังกรพังงาดก็ได้เหมือนกันนะแต่ดูจากลักษณะเนี่ยน่าจะเป็นจระเข้เพลิงมากกว่านะ และอย่างสุดท้ายผมกับท่าอวตารชักมีดมาแล้วก็เผาลนไฟให้มันร้อนนิดนึงแล้วก็ชงเชงชงเชงชงเชง และอย่างสุดท้ายผมกับชามจิ้งเหลน <laughs> เราเล่นนะผมเป็นจระเข้นั่นเองครับผมก็เรียกได้ว่าเป็นคอนเซปต์ของปืนกระบอกนี้นะ ในส่วนของมูลค่า ซี พี ที่ต้องใช้ในการเปิดนะผมก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ซี พี โดยประมาณการในกรณีที่ดวงเกลือเปิดครบทั้งหมด สิบ ช่องนั่นเองเอาละได้เวลาแล้วผมเราก็มาเปิดกันดีกว่ามาดูดีกว่าว่าดวงพี่ลิงเนี่ยจะดวงดีหรือเปล่าพี่ลิงก็ยังคงแนะนำเหมือนเดิมว่าใครที่มี ซี พี ผมลองกดเล็กๆน้อยๆ สี่ถึงห้า รอบมันใช้ ซี พี ไม่เยอะนะก็มีโอกาสในการได้ skin ของต่างๆรวมถึงของ rare อย่างเช่นตัวปืนตัวมีดมาครั้งที่สองว้าวมาเร็วอยู่นะเนี่ยบางคนกดไม่กี่ครั้งตัวละครออกไม่กี่ครั้ง Legendary ออกก็มีเยอะพอสมควรนะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องย้ำอีกครั้งนึงว่าอันนี้เนี่ยอยู่ที่ดวงของแต่ละคนว่าจะดวงดีมากแค่ไหนในการเปิดหานะ ครั้งที่สามครับผมตัวโดดล่อนมา ครั้งซี่ที่สี่ ยาวไปยาวไปแบบ easy easy ขอแบบปืนมาเลยจบเลยได้ไหมโอ้โหวิ่งผ่านปืนมานิดเดียวครับผมแต่ว่าได้เป็นรถมาโอ้โห รถเพลิงอะไรกันโอ้ เอ้ย skin นี้นี่ก็เท่ดีนะเนี่ย ครึ่งทางแล้วครั้งที่ห้าผม ครั้งที่ห้าแล้วครึ่งทางแล้วนะเราควรที่จะตัวละครออกมาได้แล้วแต่ชามจิ้งเหลนออกมาก่อน <laughs> ดูทรงแล้วรอบนี้พี่ลิงว่า น่าจะเกลือแน่เลยวะ เอ้ยแต่ไม่แน่นะ ไม่แน่นะ เอ้ยมาเป็นเอาลอเอ้ยใช้ได้อยู่ ตัวละครนะผมจะออกครั้งที่เก้าหรือเปล่า หรือยังไงหรือจะออกเลย หรือหรือปืนปืนปืนโอ้โหเมื่อกี้นี่แบบ อือหือร้อนร้อนวิ่งผ่านปืน legend สองสามรอบ แต่ไม่หยุด อี <laughs> กสามชิ้น ตัวละครหรือเปล่า โอ้โห มาเป็นเรนิติครับผม รอบนี้น่าจะเกลือแน่นอนเลยผมแต่ไม่แน่ยังมีความหวังอยู่ครั้งสุดท้ายครั้งที่เก้า ครั้งที่เก้าปืนเลยหรือเปล่า ปืนเลยหรือเปล่า หรือเป็นซับซิโร่หรือตัวละครตัวละครมาก่อน โอเค แล้วก็จบท้ายผมรอบนี้ พี่ลิงก็เกลืออีกแล้วนะ แล้วก็ชุบปลดล็อกมาเรียบร้อยแล้วผมกับปืนจิ้งเหลนเพลิง <laughs> เรียกชื่อใหม่ซะน่ารักเลยผม บอกเลยว่าจิ้งเหลนเพลิงราวาอันนี้เนี่ย โอ้โห โคตรเท่ฝุดๆไปเลย ในส่วนโมเดลของตัวปืนในหน้าของ loadout ผมเมื่อได้ทำการกดเข้ามาเนี่ยก็สังเกตว่าตัวปืนจะมีราวาเนี่ยไหลตกลงมาแล้วก็ระเบิดกลายเป็นตัวปืน สำหรับโมเดลตัวปืนภายในเกมครับผมก็เรียกได้ว่าตัวปืนเนี่ยมันก็จะเหมือนกับมีควันไอน้ำที่เป็นการระเหยของตัวราวาเนี่ยลอยขึ้นมาเรื่อยๆรอบๆตัวปืน scope ตัวปืนข้างต้นเนี่ยก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์มองง่ายครับผมยอมรับเลยว่ามองง่ายกว่า scope เริ่มต้นของตัว mx9 มากเพราะ scope เริ่มต้น mx9 เนี่ยโคตรบังจอเลยนะ อันนี้เนี่ยก็ถือว่าทำให้เราเนี่ยมองเห็นได้ดีขึ้นสุดๆไปเลย ไม่ต้องใส่ในส่วนตัว Iron Dot แล้วนั่นเองเนาะ ในส่วนของการ reload ของตัวปืนนะผมตัวปืนเนี่ยก็เรียกได้ว่าแอนิเมชัน reload เนี่ยก็เห็นตัวปืนแบบชัดเจนเลยเนาะ และในส่วนเอฟเฟกต์การฆ่าของปืนกระบอกนี้ เมื่อเราทำการฆ่าศัตรูได้ผมจะเหมือนแบบกับมีจระเข้ลาวาเนี่ยปรากฏขึ้นมางับศัตรูหายไปในทันที ในส่วนการใช้งานของตัวปืนใน patch นี้ผมก็ต้องเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในปืนสาย เอส เอ็ม จี ที่ติด top ได้รับความนิยมไม่แพ้กันเลยผม แต่ถ้าเกิดว่านิยมอันดับหนึ่งเนี่ยตอนนี้ก็ต้องยอมให้เฟเนตนะเพราะเฟเนตมันเพิ่ง buff มาผม เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวปืนนี้เนี่ยก็มาแทนที่ในอันดับที่สองนั่นเองในส่วนนี้ผม แต่ว่าใน patch หน้า บอกเลยว่าเฟเนตเนี่ยมีแนวโน้มที่จะโดน nerf สูงมาก ถ้าเกิดเฟเนตโดน nerf ปุ๊บเนี่ยกระบอกนี้เนี่ยก็มีโอกาสที่จะมาแทนที่เป็นอันดับหนึ่งได้เนี่ยอย่างแน่นอนเลยนั่นเองนะก็ต้องรอดูกันต่อไปว่า patch หน้าจะมีการปรับสมดุลมากขนาดไหน แต่ถ้าเกิดว่าจะพูดถึงจุดเด่นที่สุดเนี่ยของ skin ปืนตัวนี้เนี่ยก็ต้องบอกเลยว่า ทางด้านของตัว side dot iron เนี่ยคือแบบเออถ้าเกิดว่าเทียบกับที่เป็น dot มาตรฐานทั่วไปเนี่ยบอกเลยว่าโอ้โห ดีกว่าโคตรเยอะเลยผมพี่ลิงรู้สึกว่าสบายใจในการมองหน้าจอมากๆเลยนะเพราะปกติเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็น dot พื้นฐานเนี่ยมันจะแบบอื้อหือ จะบังจอไปขนาดไหนเนี่ยบังจอไปเกือบๆ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ตอนนี้เนี่ยบังจอน้อยมากครับผมแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นก็เหมือนกับ side dot ปกติของปืน เอส เอ็ม จี โดยทั่วไปนะก็เป็นการกลบในส่วนของตัวข้อด้อยของปืนกระบอกนี้ไปเนาะ และก็คร่าวประมาณนี้ผมสำหรับการรีวิวปืน skin Legendary กระบอกใหม่ของปืน mx เก้า ครับผมเหมือนเดิมสำหรับใครชอบคลิปดีๆแบบนี้มีสาระความรู้แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ติดตามกันได้นะครับผมทางช่อง YouTube แล้วก็แฟนเพจ Facebook นะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมผมก็ไปแล้ว
Target's in sight! Get down! Enemy down! Reloading! Reloading! Cover me! I'm hurt! Reloading! Target down! Target's in sight! Enemy contact! Enemy contact! Contact with enemy! Target's in sight! Enemy contact! Enemy down! Tango down! Target's in sight! Contact with enemy! Tango down! Enemy contact!
One comes around one today. They don't see things the same. Two walk like two out the door.
Enemy contact.
Then you have magic. One comes around one today.
Enemy down!
They don't see things the same.
Target's in sight! Get down!
Two walk like two out the door. Then you have magic.
Need backup! Contact with enemy! Target down! Reloading! Cover me! Target's in sight! Contact with enemy! Tango down! Need backup!